วัสดีค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ หนูดีก็จะมาเป็นตากล้องถ่ายน้องแก้วผัด วันนี้ผัดอะไรคะ
วันนี้เราผัดอ่าหอยลายน้ำพริกเผานะคะ นี่คือหอยลายเรา
อันนี้หอยลายพริกเผานะคะ แล้วก็จะผัดกับเส้นพาสต้าด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็การผัดนะคะ น้องแก้วก็จะขอใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ เป็นวิธีการแบบฝรั่งนะคะ เรียกว่า water saute เนาะ ก็เนี่ยแหละก็ใช้น้ำเปล่าแทนน้ำมันนั่นแหละค่ะเนาะ เพราะว่ามีเพื่อนๆคนไทยหลายๆคนจะบอก เฮ้ย อย่างนี้มันไม่ใช่การผัดนะ มันเหมือนการนึ่งหรือลวกจริงมันก็คือกิริยาของการผัดนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เราไม่ได้รับน้ำมันเกินจำเป็นมากไป นี่กระเทียมเนาะ
เทียมค่ะ
อ่ะ เอากระเทียมลงไปก่อนนะคะ
หอมใหญ่
หอมใหญ่นะคะ สับเป็นลูกเต๋า แล้วก็
ต้นหอมค่ะ
เห็ดหอมนะคะ นี่เลย ก็จะเอาพวกของที่เราอยากจะให้สุกก่อนนะคะ ลงไปอ่ะ
แครอทค่ะ
แครอทค่ะ สูตรนี้น้องแก้วเคยทำมาแล้วรอบนึงเนาะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
รอบแรกประสบความสำเร็จไหม
ใช่ค่ะประสบความสำเร็จมากค่ะคุณพ่อบอกว่าอร่อยมาก
ใช่แล้ว นั้นพี่โพนะคะ บอกว่าอร่อยมากเลย แล้วก็บอกอุ้ยมีเนื้ออะไรเหมือนเนื้อหอยเลย เพราะว่าจริงๆพี่โพเป็นคนชอบกินหอยลายผัดน้ำพริกเผาเนาะ แต่ช่วงหลังเขาเลิกกินหอยไปนะคะ หลังจากกินหอยทีไรอาหารเป็นพิษทุกทีนะจ๊ะ ก็ ผลล่าสุดพี่โพไปกินหอยที่กระบี่กินหอยครางเข้าไป โอ้โห เข้าห้องน้ำแทบทั้งคืนนะเรียกว่าสมชื่อหอยครางเลยค่ะ ครางทั้งคืนเลยค่ะ นะคะ อ่ะ อันนี้ก็ผัดนานแค่ไหนน้องแก้วจ๋า
แล้วผัดก็สักพักหนึ่งนะคะให้แบบให้แครอทเราสุกนิดนึง
อ่า ถ้าน้ำไม่พอก็เติมน้ำ
ใช่ค่ะ
เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบอื่นๆ ระหว่างน้องแก้วผัดอันนี้ดีจะพาโชว์วัตถุดิบนะคะ ที่อยู่ฝั่งนู้น นี่มาฝั่งนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือพาสต้านะคะ แบบที่คุณชอบ มีการต้มให้สุกประมาณนึง แต่ไม่สุกมากไปนะคะ ยังแข็งๆอยู่เนาะ เดี๋ยวต้องเอามาผัดร่วมกัน นั่นก็คือวัตถุดิบอะไรเยอะมากของวันนี้ น้องแก้วเตรียมทำหลายเมนูมากๆ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ขอโชว์แค่เจ้าผัดพาสต้าหอยลายครีม ครีมหอยลาย วีแกนเจ เออวีแกนเฉยๆ โอเคค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือแน่นอนนะคะ เราจะต้องมีใบโหระพา นี่เป็นใบโหระพาสดจากสวนนะคะ แล้วก็วัตถุดิบเนาะ ก็คือเราจะตัวครีมนะคะ ครีมเนี่ยเราใช้เป็นนมพืชนะคะ อันนี้เป็นนมอัลมอนด์วอลนัทเฮเซลนัทรสจืดนะคะ ของแบรนด์ที่ชื่อว่าโซนัทค่ะ ก็จะมาเป็นครีมแบบนี้เลยเนาะ อันนี้น้องแก้วได้ลองทำ น้องแก้วรู้สึกไงบ้างกับการเอาเจ้านมพืชรสจืดอะมาผัดครีมพาสต้า ผลมันผลมันต่างกับครีมนมวัวแค่ไหนยังไงบ้าง
มันก็ ก็ทำว่าแบบมันแตกต่างไหมคะมันก็แบบนมวัวมันก็จะทำให้หอมเนาะ
อืม
อันนี้มันก็จะแบบ มันมันก็ไม่แตกต่างแบบถ้าแบบคนแบบคิดแบบเพลินๆนะคะ
อืม
ว่าอร่อยเลยแหละค่ะหอม
หอมเนาะ
ใช่ค่ะหอมของถั่ว
แล้วก็ได้ความเป็นครีมนะ เดี๋ยวทุกคนต้องรอดู
ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆกลิ่นหลักๆเนี่ยจะมาจากเจ้าน้ำพริกเผาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นนมวัวหรือเป็นนมพืชเนี่ย เจอน้ำพริกเผาไปไม่เหลือซาก
ใช่ค่ะ
<laughs> เนาะ ก็จริงๆน้ำพริกเผานะคะ จะมีน้ำพริกเผาเจด้วย แต่อันเนี้ยดีลองเป็นน้ำพริกเผาไทยน้ำมันมะกอกของแม่ประนอมเหมือนเขาออกใหม่มา เราก็ลองซื้อมากระปุกเล็กๆมาลองดูค่ะ เพราะว่าก็เพิ่งทราบว่าน้ำพริกเผาส่วนใหญ่ก็ใช้น้ำมันปาล์มเนาะ แล้วก็มีอันนี้เป็นน้ำตาล น้ำตาลดอกมะพร้าว ช่อดอกมะพร้าวนะคะ ของร้านต้นกล้าฟ้าใสมันหอมดีเราเอามาใช้เป็นประจำเลย ส่วนเจ้านี่นะคะ นางเอก อันนี้ก็มีการเติมน้ำอยู่เป็นระยะระยะนะคะ นางเอกของวันนี้นะคะ เจ้านี่นะคะ ก็มีความหอยมากอ่ะ มีความหอยมากแต่จริงๆอ่ะ น้องแก้วความ ความครีเอทีฟ คิดสร้างสรรค์ของน้องแก้วจ้า น้องแก้วเอาเจ้าตัวนี้มา ซึ่งจริงๆอ่ะ มันไม่ได้เอามาผัดอาหารไทยเลย ใช่ไหม นี่มันคือสเต็กนะคะ
ใช่ค่ะ
จากร้าน Good Soul's Kitchen นะคะ เดี๋ยวนี้เขาขายเป็นสเต็กขาเห็ดเนาะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ขายแบบส่ง ส่งมาที่ ที่บ้านได้เนาะ น้องแก้วคะ อันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้แบบชอบมากค่ะแบบ มันแทนเนื้อสัตว์ได้แบบดีมากๆค่ะแบบทำแบบทำแบบอาหารไทยอะค่ะได้แบบทุกเมนูเลยอะไรเงี้ย
เนาะ เออ อันเนี้ยเจ๋งมาก ก็ใครที่ไม่ชอบกินสเต็กนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถเอาตัวนี้มาเนาะ แต่น้องแก้วเขาจะยีก่อน
ใช่ค่ะ
ยีออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไปทำข้าวล่าสุดข้าวอบเผือก
ใช่ค่ะ
เนาะ วันนี้ก็น้องแก้วแบบ อ่ะ เมนูไทยฝรั่งนิดนึง มีครีม มีพริกเผา มีเอาอาหาร เอาสเต็กมาทำเป็นเนื้อหอย อ่ะ เต็มที่ค่ะ จัดไปค่ะ ในลำดับถัดไปค่ะ ใส่เห็ดสดเข้ามาด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแบบเรากินจะได้แบบ มีเนื้อนิดๆนะคะ
นิดๆนะคะ อ่า ลำดับถัดไปนะคะ ก็คือน้ำพริกเผาค่ะ เนาะ อันนี้เราเป็นทำกินหลายคนก็ใส่สักเท่าไหร่ สองช้อนเนาะ แต่เดี๋ยวเราก็ลองต้องลองปรุงเพิ่มแหละต้องลองชิมตอนจบนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เห็ดเข้าไปนะคะ อ่า ลำดับต่อไปนะคะ ก็ใส่นมพืชเนี่ยแหละค่ะ โซนัสค่ะ นี่
แบบเรา
เอาจริงๆมันก็เหมือนนมวัวนะ ในความรู้สึกพี่นะไม่ได้ต่างเลย
ใช่ ค่ะ มันมันมันไม่แตกต่างเลยค่ะ
อืม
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 อันนี้
นี่ก็จะใส่น้ำตาลนะคะ
นะ
เป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวนิดนึง
ลงไปนะคะ
ก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะอันนี้เราใช้เป็นซีอิ๊วขาว low sodium เนาะก็แล้วแต่ที่คุณเลือกเลย อันนี้อันโปรดน้องแก้วค่ะ
ใช่
ซอสข้นเห็ดหอมนะคะ นี่จะเป็นของง่วนเชียง คือเมื่อก่อนเราใช้เป็นน้ำมันหอยปกติแหละ แต่พอหันมาทำอาหารเป็น แพลนต์เบสต์ เราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นซอสข้นเห็ดหอม ก็ถือว่าอร่อยค่ะ อร่อยเลย แล้วก็จะผัดๆให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวพาสต้าเตรียมมาแล้วค่ะ <laughs> หลังจากนั้นก็นมขวดสองนะคะ ปรุงนิดแล้วก็ใส่นมเพิ่มสักเนี่ย เราก็ดูว่ามันครีมให้เรารู้สึกพอใจค่ะ ไม่ต้องหมดขวดก็ได้แล้วแต่เลย อ่า แน่นอนนะคะ พาสต้าเอาเข้ามาผัดในนี้เลยเนาะ นี่คือเหตุผลที่เราบอกว่าอย่าต้มพาสต้าสุกมากไป เพราะเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะเละนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเอามาผัดร่วมกันค่ะ นี่ดูความน่ากินนะคะ โอ้โห และลำดับสุดท้ายนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเจ้าใบโหระพานี้นั่นเองเนาะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่ทำให้ได้กลิ่นแบบหอยลายผัดน้ำพริกเผาที่แท้ทรูมากเลย นี่ก็เป็นโหระพาปลูกเองนะคะ ใครคิดจะปลูกเองในสวนขอแนะนำมากๆเลยนะ มันปลูกง่ายจริงๆเนาะ
อ่ะ
ใส่เยอะกว่าที่คิดไปได้พูนๆเลยนะทุกคน เพราะว่ามันแบบมันมันมันจะยุบเยอะมากๆเลยค่ะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยค่ะ สะใจมาก โอเคค่ะ และนี่ก็สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นมื้อง่ายๆนะ ทุกคนคงเห็นนะมันมีมีไม่กี่ขั้นเอง น้องแก้วอันนี้เป็นสูตรของน้องแก้ว เพราะฉะนั้นขอสัมภาษณ์น้องแก้วทิ้งท้ายนิดนึงเลยว่า คิดยังไงถึงเอามาผัดร่วมกันแบบนี้คะ อยู่ดีๆวันหนึ่งทำไมแก้วเอาทุกอย่างอะมารวมกันอย่างเงี้ย
พอแบบแบบเราจะทำยังไงเนาะแบบอาหารที่บ้านเราอะไรเงี้ยมันมีอันเหลือนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs>
แบบก็เลยแบบคิดว่าเออมาผัดแบบเหมือนหอยลายอะไรเงี้ยเอามาลองดูว่าจะมันจะน่าทานไหมอะไรเงี้ย
โอ้โห แล้วหนแรกเป็นยังไง คำชมที่ได้คือ
พบความ พบความสำเร็จมากค่ะแบบโว้ยดีใจมาก
เออ เนี่ย เลยต้องมีซ้ำเลย <laughs> โอเคเลยน้องแก้วขอบคุณมากๆเลยจ้า
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงก็เริ่มนี้เด้อสบายดี
<laughs> สบายดีค่ะ